เวียนหน้า9ใบ ถ้าเห็นทันผมจะขยับตู้แล้ว ขยับมานี่เลย
โอ้ เล่นหนักเท่
ครับยังเหลืออีกแท่นไม่ได้ใช้อยู่
ฮะ ยังเหลืออีกเหรอ
เหลืออีกไงไม่ได้ใช้
โอ้ เอาดูเอาครับ
2,400อยู่ในบ้าน
โอ้โห
อีกชุดหนึ่งอยู่ในบ้าน
สวัสดีครับผมทักทายทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยแล้วกัน วันนี้มาอยู่ที่คูเมืองครับผม
ครับ
ขออนุญาตติดรถกับเสียปีชามาครับผมนะ
ได้ไปกินโค้กไหม
มาทำการจูนรถแห่
เอาโค้กเอาโค้กก่อนนะเอาเย็นๆก่อน
รถแห่ช่างพรอีสาน ช่างพรอีสานแห่ลำซิ่งครับ
ครับนั่นแหละ
อยู่ในตัวคูเมืองเลยเนาะนี่
ครับตัวอำเภอเมืองเลย ครับ ก็ เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆครับสวัสดีครับ
นี่ครับเจ้าของ
<laughs> ช่างพร
ดีใจครับได้มาเจออาจารย์นะครับ ได้มาเจอช่างพรนะครับผมนะ
ครับ
วันนี้เป๊ะๆเข้ามา เดี๋ยวพามาดูก่อนตรงนี้ก่อนละกันครับ
พอใช้ แต่ไปเปิดดู
เดี๋ยวผมถามก่อน มันจำเป็นต้องใช้หม้อดึงไฟไหม ถ้ามีเครื่องปั่นไฟเนี่ย
อันนี้ผมไม่จำเป็นแต่ผมไว้เผื่อเขาไปงานบ้านแล้วก็ครับใช้ไฟบ้านผมเคยเจอ
ต่ อไฟบ้าน
ผมเคยเจอแบบเอาเล่นไฟบ้านใช่ไหมผมเลยต้องทำ2 step ไว้เลย
อ๋อ
ครับ
ดีดิ
สลับกัน
แจ๋วเลย
บางทีเขาเล่นๆอยู่ พอหยุดเขาอยากต่อก็เลยเอาไฟบ้านต่อ ครับผมเอาครับ
เนาะ จริง
ผมทำ2ระบบเลย
นะครับ มีสเต็ปหม้อดึงไฟครับ
พัดลมแอร์เวลาเปิดผมจะปิดแล้วก็เปิดพัดลม
100 แอมป์ อยู่ข้างในนู่น นะ อันนี้เวลาไปเล่นที่บ้านเจ้าภาพแล้วเขาให้ต่อใช้ไฟบ้านก็นุ่นครับ มีหม้อดึงไฟอยู่
แต่วันนี้ผมจะให้เช็คไฟอยู่ฟรีทำไมมันออกแรงแรง งง
อุปกรณ์ก็จะมีครับ XA
ครับ
18 16 บ่ XA 16 ครับผมนะครับ
16 ครับผม ครับไม่
ไมค์ก็จะเป็นของอะไรเนี่ย
ชัวร์
ชัวร์บ่
ครับชัวร์
ไม่ชัวร์
โอดี โอดีโอดี
คอร์ สมารานี่ DPA 260 RTA บวกครับนะ
ครับ รุ่นบวก
ทับ 9002 Pro นะครับ ขับเบียดหน้าเบียดหลัง i 6000
เดี๋ยวถอยคันนี้
i 6000 กลางหน้ากลางหลังแล้วก็มอนิเตอร์ครับนี่แกเขียนไว้หมดเลยนะครับนี่ ชุดรถแห่ครับ ป้าทำไมเอามาไว้ที่ข้างหน้าข้างหลังไม่มี
ครับเวลาแห่ ผมสังเกตดูหลายคันมันร้อนแต่เวลาแห่ผมจะปิดประตูแล้วก็เปิดแอร์ครับเปิดแอร์ปิดประตูแห่เปิดแอร์มันจะเย็นแล้วผมเสริมพัดลมเนี่ยเราเอาท่อมาด้านหลัง
เปิดแอร์ อ่าฮะ
เวลานั้นจะได้ปล่อยลมไปเย็นผมลองดูแล้วเย็น เย็นเย็นเจี๊ยบเลย
อ๋อ save power
ครับ save power ไม่ร้อน ไม่ร้อนแต่ก่อนผมลองเอาออกข้างนอกมันร้อน
อ่าฮะ
มันร้อนแล้วมันพัดลมแต่ power ตัวใหม่นี่ดีทับโปรนี่ มันขึ้นนิดเดียวแต่พลังเบสมันมา ต่างจากไอ้ 9,200 ตัวเดิมอยู่ 9,200 ตัวเดิมนี่ต้อง4 เมตรอันนี้3 เมตรนี่ มันตำตึ้งๆเลย
ใจเลยครับ
ครับสะใจ
เอา แล้วถ้าจูนเสร็จแล้วไม่ใช่หนึ่ง
โอ้ถ้าจูนนี่
จูนเสร็จแล้วไม่ใช่1 เม็ดเดียวพอ
ถ้าจูนนะตอนที่ผมไปลองดูข้างหน้ามันจะเบากว่าข้างหลังอยู่ผมไปยืนข้างหลังดังแรงขณะผมเอา เปิดเฉพาะด้านหลังเปิดเฉพาะด้านหน้าด้านหลังยังมาอยู่ ไม่รู้มันเฟดกันอยู่ นี่แหละผมจะให้ปีชากับบองดำเลยมาดู
<laughs>
<laughs> ตัวจริงก็รอ
ไม่ใช่ว่าผมจะมาทำให้แย่กว่าเดิมบ่
<laughs> ต้องให้สมชื่อแล้ว เห็นรถกันไหนก็
เดี๋ยวผมชอบมากเลยครับขุมพลังนะครับที่แกใช้เนี่ยนะครับ
อันนี้มีอะไรบ้างครับ
โก้ก็
ทับใช่ไหมครับ
ครับทับล้วนๆ
ทับหมดเลย
ครับ
ได13เองครับเจนนะครับ13โล ES ครับ แกใช้ คือตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็เป็นที่วางเจน
เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูก็ได้นี่
ครับ เจนอย่างเดียว
ไฟพงไฟผ่านนี่ต่อหมดเลย
ตู้เบสเป็นของ
ของ BV ครับ BV ช่างน็อต
ช่างน็อต ดอกลำโพงของ
ดอกลำโพงเป็นของP Audio 1,200 วัตต์
เสียงกลาง
เสียงกลางเป็นตู้ M Audio แล้วก็ดอกใช้
บัตร
300S แต่เสียงแหลมนี่เป็นของ D750 ครับแล้วก็นี่เป็นของ
network
Amateur ครับของ Amateur
รายละเอียดนะครับประมาณนี้ ช่างพรอีสานแห่ลำซิ่งครับ
มันมีชุดหนึ่งเหลือผมว่าจะใส่ด้านข้างอยู่แต่ว่ามันเอ็นนิดหนึ่งผมต้องไปเสริมอันนี้ก่อน ผมจะใส่เบสรอบคันเลยแล้วก็กลางแหลม
โอ้
เพราะนี่มันอยู่ในบ้านเดี๋ยวไปเปิดประตูดูอีกชุดหนึ่ง
เอาแล้วรถทำอะไรมาบ้างเนี่ยเอารถ
รถมีช่วงล่างอันดับแรกก็คือก็ ดีคือไปร้านอู่ที่บุคคลใจช่างป่า
ช่างปลา
ครับช่างป่า
แสลงโทน
แสลงโทนครับแกใส่ให้ใส่สโลให้สโลแล้วก็มี
ครับผม อ่า
เฟืองท้ายครับ
อ่า
เฟืองท้ายแล้วก็ยาง
อ่าฮะ
มิชลิน
โอ้
สำหรับบรรทุกโดยตรงเลย
อ่าฮะ
กระทะผ่า
ครับผม
แล้วก็เสริมแหนบ
เสริมแหนบ
นี่สำหรับ6 ตันแต่ผมใส่ไม่ถึง6 ตัน
อ่าฮะ
แล้วก็เฟืองท้ายใหม่รอบใหม่หมดทุกคันทุกอย่าง
ทดเฟืองใหม่รอบ
ทดเฟืองใหม่เลย
หมดไปเท่าไหร่ทำช่วงล่าง
ทางช่วงล่างอะไรพวกนี้หมดไปแสนนิดๆเอาดีของแท้เลย
อู้ เอาด้วยอ่ะแต่โครงนี่คือทำเอง
โครงทำเองสีอะไรทำเองหมดทุกอย่าง ครับทุกอย่างเลย
โอเคครับผม
วางระบบอะไรพวกนี้ผมวางเองหมดเลย
วางเองหมดเลย
ครับสาย ไฟเนี่ย ผมจะใช้พวกนี้มาดูสายไฟตัวนี้มันใหญ่ นี่
เอาแล้วแต่ก่อนเล่นเครื่องเสียงบ้านบ่
คุณ ครับเรื่องเครื่องเสียง เนี่ยพวกสายไฟ ผมจะเล่นแต่ชุดพวกอย่างนี้เลย นี่
อืม อันนี้เขียนไว้หมดแล้วเนาะ mark ไว้หมดแล้ว
ครับเขียนมัน mark ไว้หมดเลยว่าสายเส้นไหนเส้นไหนเวลามันเกิดอะไรมันจะได้รู้
สายไหนเป็นเส้นไหน อืม
ครับนี่อย่างใดมันร้อน
ขอบคุณครับผม
ใดมันร้อน
อ่ะฮะ
ร้อนผมเลยเอาออกแล้วผมไปใส่พัดลมอีกรู้สึกว่าเย็นมากเลยทีนี้
อ่า อ่ะฮะ
ไดนี่จะอุ่นๆ
อ่า
อุ่นๆไม่ร้อน
โอเค
แต่ไฟตัวนี้3เฟสออกแรงอยู่
สามเฟสนะ
ครับ3เฟส
เออ
เป็นไฟญี่ปุ่น
13 โลสามเฟส
ครับ3เฟส แล้วจะมีมาแยก
เออ แจ๋วเลย
ตู้แยกมันจะอยู่ฝั่งนี้
อือฮึ
นี่ตู้แยก
ครับผม
เนี่ยแยก3เฟสไฟ1 2 3นี่แต่ละเฟส
อืม balance เฟสแล้วนะ
balance เฟสแล้วครับนี่สายไฟนี่สังเกตผมใช้เฉพาะอย่างนี้เลย
โอเค
เนี่ย เส้นระบบออกไว้เลย
แจ๋วครับ
สีอะไรทั้งคันทำเองเลยครับนี่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนี่คันไหนคันก่อนคันไหนคันใหม่
คันก่อนนู่น
อ๋อนี่อันนี้คันก่อนเนาะ
อีกคันหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้อีกคันหนึ่ง เนี่ย ตัวนี้อีกหนึ่งคัน
ตัวนี้เครื่องปั่นกิโลครับนี่
ไอ้นี่เครื่องปั่น5 โล
5 โล
5 โลแล้วก็ดัดแปลงใส่พัดลมดันได้ยาวๆสบายเลยมันดึงความร้อน
อ่าฮะ
ครับดึงความร้อน
อันนี้ตู้เวทของ
ตู้เบสเป็นของ BV
ช่างน็อตเหมือนกัน
ของ Proactive
อ๋อ Proactive
ครับ Proactive
BV Proactive
12 นิ้วเฮ้ย18 12 18 แล้วก็
ดอกของ
ดอกของ P Audio
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อันนี้เหรอเสียงกลางล่ะ
เสียงกลางเป็นของอีแต่ใส่ดอกนีโอ650
โอ้นีโอ650ด้วย
ครับแหลมทีตอง 8ครับ
แหลมต้อง 8มีฮอนด้วยข้างบน
มี horn ด้วย horn แยกช่วย ผมลองแล้วช่วยได้เยอะเลยแหลมพ่วงเข้าไป
อ่ะฮะ
ครับพ่วงเข้าไป
นี่ครับ
แล้วส่วน mix อันนี้ผมลองแล้วมันก็ได้ผลนะ
ไหน
ใช้หม้อดึงไฟร่วมเลยแต่ก่อนมันจะตกนะแต่ผมใช้หม้อดึงไฟร่วมเข้ามา
นะ อ่ะฮะ
มันอัดเบสได้ขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
เนี่ยอัดเบสแล้ว mix ของเอ็กเตอร์
โอ้ โอ้ สมัยไหนนี่ มิกตัวนี้เนี่ยกี่ปีแล้วนี่
โอ้สมัยผมเล่นมาเกือบ10 ปีแล้วกันเนี่ย เกือบ10 ปีแล้ว
วายุนี่นะครับ
เนี่ยการจัดระบบมันก็มันจะใช้มันเป็นระเบียบหน่อยอันนี้วางเองเลย นี่ครับจะโล่ง
อ่ะฮะ อันนี้ power ขับเบียดของอะไร เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก็ได้
ของ มาดูเลยครับ
ของทับวะ
ครับทับ 9,200 แต่ก่อนผมมีอยู่6แท่น
โอ้ สายทับเหมือนกันดิเนาะ
ครับผมเอาเฉพาะทับเลยแล้วก็วอล์กนี่
เอาทับขับเบียด
ครับทับ 9,200 นี่ขับเบส
อ่ะฮะ
วอล์ก4 channel นี่ขับ
กลางกัน
กลางแหลม channel ละใบ
อืม
แล้วก็
ตัวหน้าลายมิวสิก
มาลามิวสิก900นี่
ขับฮอน
ขับ horn
กับแหลม
ครับ horn กับแหลม
อืม
แล้วก็มีชุดไฟอีกพัดลม
อ่ะฮะ
ผมเห็นไหมด้านในผมจะเน้นพัดลมช่วย
อ่า
เนี่ย
ตัวบนคือ
ตัวบนตัวนี้ใช่ไหม
นี่ตัวนี้
ตัวนี้เป็น เขาเรียกอะไรล่ะไอ้สำหรับไม้มันตัดไม่ให้มันไอ้เนี่ย อะไรนะ
คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์นี่
และตัวที่สองคือเอฟเฟกต์
ใช้ ตัวที่สองคือเอฟเฟกต์อเล็กซิส
มา
สามปลั๊ก เด็กที่สี่ก็ไม้
ชัวร์
ชัวร์มันอีกชุดหนึ่งไม้อีกชุดหนึ่งอยู่ในบ้านอยู่ดีกว่าชัวร์อยู่มีอยู่ไม่ได้เอาใส่สามชุดใหญ่ๆ
โอ้ <laughs> เจ้าใหญ่คูเมืองได้ทั้งนั้นน่ะนี่
ก็ไม่ใหญ่หรอกครับก็พอเปิดเท่านี้ก็
พอรำคาญเขาได้
<laughs> จะแจ้งตำรวจ <laughs> แล้วก็นี่คอร์สผมก็ใช้ของพินโย
อ๋อพินโยก็มี
แล้วก็มันจะเป็น delay อย่าง delay ตัดซ้ายขวา แล้วก็ EQ ก็เป็น BS
ตามนี้เลยครับเนี่ยพี่น้องดูเอานะครับอันนี้ก็เป็นชุดแรกของเกนะครับ
ครับ ชุดแรกเล่นมา10 กว่าปีแล้ว
คันนี้ที่อยู่กับเรากี่ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ครับ
เครื่องเสียงบ้านที่ยังไม่ขึ้นรถในกี่ปี
เครื่องเสียงยังไม่ขึ้นบ้านเนี่ยกูก็อยู่ประมาณก็ไล่เลี่ยกัน
ไล่เรียกกัน
ครับเพราะผม
แต่
ซ่อมมอเตอร์ไซค์ไปด้วยซื้อทีละนิดทีละนิด
เอาเป็นช่างซ่อมมอไซค์
เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์โดยตรง
แต่ก็ชอบเครื่องเสียง
ครับ ครับชอบเครื่องเสียงเพราะก่อนที่ผมจะทำผมเล่นเครื่องเสียงเวทีมาตั้งแต่อายุ25 ปี
อ่ะฮะ
25 ปี ครับก็เลยเลิกไปแล้วครั้งหนึ่ง มันมีปุ่มมาสะกิด <laughs> ปุ่มมาสะกิดเลยต้องเอา
นะครับ
นี่ครับ
ช่างพรอีสานแห่ลำซิ่งครับผม
ครับ แต่ปกติเขายังเห็นผมไปเปิดเสียงเอ้าช่างมาเป็นเครื่องเสียงเลย ทำไปกับลูกน้องเนี่ยสองคน
อันนี้เล่นสดหรือว่าอิเล็กโทรน
อันนี้ผมว่าจะเล่นสดแต่จะเล่นดนตรีสัก3 ชิ้นอิเล็กโทนเพราะว่า
อิเล็กโทรนเนาะ
แต่ว่าหนึ่งเขตนี้เขาไม่ค่อยมีเป็นนักดนตรี มันหายากเขตนี้
อ๋อ
ก็เลยจะ เอาเปิด sound ไปก่อน
เปิดสายไปก่อน
ครับเปิด sound
โอเคโอเคโอเค
เปิด sound เปิดอะไรพวกนี้โอ้วันนี้ดีใจบองดำมาเสียพิชามันต้องขอบคุณมากๆเลยครับโอ้โห
ครับขอบคุณมากขอบคุณเช่นกันครับ
อีกชุดหนึ่งอยู่ในบ้านเนี่ยไปดูก็ได้เนี่ย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ครับ
นี่ครับ
สนใจก็ตามป้ายเลยครับ เบอร์โทร